ก็ดีใจที่แบบว่าเราเจอวิตามินผิวดีๆแล้วได้ได้ทานยาว
ใช่แล้วเราก็ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาแบบบอกเล่าเรื่องราวดีๆนี้ให้ทุกคน่รู้ด้วยนะครับอืม
ๆใช ใช่แล้วค่ะแล้วก็กินมาเนี่ยหลายเดือนเนาะ
ใช่
ก็รู้สึกว่าแบบมันดีอ่ะ
อ่า
คือเอาอย่างแรกนะดีกว่าไม่มีอะไรที่ดีกว่าไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่
ใช่ไหมอย่างที่สองคือเรารู้สึกว่ามันเห็นผล
อ่า
เออคือเรารู้สึกว่าผิวเราอ่ะอย่างผิวหน้าอย่างเงี้ยช่างแต่งหน้าเขาจะทักเลยว่าใช้คอนซีลเลอร์น้อยลงมากแบบจุดต่างๆที่แบบว่าเราต้องปกปิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้อยลงทำทำงานผิวเราอ่ะง่ายขึ้นใช้เวลาน้อยลงอะไรอย่างนี้แล้วก็แต่งหน้าแบบ
อืมแต่เรารู้สึกว่าเขาแต่งหน้าเธอเร็วขึ้นนะช่วงหลัง
เออแล้วก็แต่งหน้าแบบมันติดทนขึ้น
อืม
แล้วก็คือบางคนแต่งหน้าไปอ่ะสักครึ่งวันเนี่ยน้ำมันจะเยิ้มหน้าแล้วใช่ไหมต้องซับมันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะไม่เป็นนะ
อ่า ใช่อันนี้มันเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ภายภายในผิวอะครับ
เออ ใช่
โอเค
อืม มีมีคอมเมนต์จากทางบ้านด้วยแม่แบบเออ
มีคอมเมนต์มา บอกว่าทานดีค่ะเป็นฝ้าฮอร์โมนทั้งสิวติดสารตอนนี้ด้านดีขึ้นมาผิวติดสารนี่อันตรายมากเลยนะเออแต่ว่าอันนี้อาจจะบอกว่ามันเป็นการบำรุงผิวจากภายในอ่ะมันเลยทำให้ผิวเราแข็งแรง
ครับ
คือไอ้ดูแลภายนอกเวลาเธอผิวติดสารอะไรเงี้ยเธอก็ต้องดูแลไปนะแต่ว่ามันดูแลภายในนี่มันสำคัญเหมือนกันนะคะเราแบบละเลยไม่ได้นะ
อืม
ไอ้คนหนึ่งบอกว่าทานไปสิบกล่องแล้วหยุดทานไม่ได้จริงๆของเขาดีจริงๆค่ะผิวใสมากอืมอันนี้
ดีครับทานต่อเนื่องไปเลยยาวๆอย่างที่เราบอก
มีโปรมี
ใช่
ได้
โปร
มีเพราะว่าเรามีโปรไง
ใช่
ห้าแถมห้า
ห้าแถมห้านะสี่ใบเทาเท่านั้นเองต่กกล่องละสี่ใบแดงเป็นไง
ใช เก่งว่ะที่รักเธอนี่กันเอ้ย
ใช่แอบอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคุณรุ่งนภานะจ๊ะวันนี้ไปหาหมอเจอเพื่อนถามว่าทำไมหน้าหน้าหน้าเด็กจังสวยขึ้นเราสี่สิบห้าแล้วนะกินไปหกแผง
อ่าหกแผงก็เฮ้ยเพิ่งสามกล่องเองนะเพิ่งกินสามกล่องนี่ก็คือเหมือนประมาณน่าจะกินวันละเม็ดนะก็คืออย่างนี้
เป็นไง เคยเป็นไหม ใช่
อ่าอย่างที่เราบอกนะครับจริงๆสั่งไปเนี่ย
คือ
แค่สองกล่องก็รู้เรื่องแล้ว
สิ่งที่ทำให้เราอ่ะเสียเซลล์อย่างนึงก็คือเวลาเราเจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนอ่ะแล้วมันสวยกว่าเรา
อืม
เฮ้ย
ยอมได้เหรอ
หรือถ้าวันไหนที่เราไม่แต่งหน้าเราจะเจอคนรู้จัก
ยอมไม่ได้
ใช่
ซึ่งถ้าเราไม่แต่งหน้าอย่างน้อยผิวเราปังมันก็ยังพอยังถูไทยไงใช่ไหม
อืม
พูดเก่งมาก
ฉะนั้นน่ะเออใช่แบบมีขายของเหรอเออฉะนั้นน่ะเราต้องดูแลผิวนะจ๊ะเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันพรุ่งนี้เราจะเจอใครใช่ไหม
อันนี้อ่ะ ใช่
อ่ะมีคอมเมนต์มาอีกสั่งมาแล้วค่ะอยากให้ราคานี้ตลอด
อยากให้ได้ได้ให้ราคานี้ตลอดเลยอันนี้มีราคาพิเศษ
อันนี้พิเศษกว่าที่เคยมีจากตรงไหนเลยนะ
พิเศษ คือปกติเราไปออกรายการใช่ไหมเขาจะประมาณแบบว่าสองกล่องประมาณเก้าร้อยเก้าสิบ
ไม่ใช่หนึ่งใบเทามีทอนหนึ่งบาท
สิบบาท
เออเออมีใบทอน
เออนั่นแหละนั่นแหละแต่วันนี้พิเศษมากเลยก็คือสิบกล่องนะครับผมสิบกล่องนี่คือสี่ใบเทา
นะพ่อเริ่มได้แล้ว
เออถูก ตกกล่องละเท่าไหร่
ตกกล่องละ
สี่ใบแดง
สี่ใบแดง
เออ
แม่งอยากจะเล่นฟุตบอล
<laughs> กินอยู่ค่ะจางเร็วมีคนทักว่าหน้าใสขึ้นอ่ะจางเร็วหมายถึงพวกจุดด่างดำใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่ะอุ้ยนี่ฉันกำลังเมามอย
หมดละ
อันนี้ออกไปแล้วยังอ่อนไปยังอ่ะ
โอเคอ่ะแล้วก็ฝากถึงตัวแทนด้วยนะครับช่วยช่วยกันขายด้วยนะครับเราอยากไปเที่ยวกับคุณมาก <laughs> เราอยากไปต่างประเทศกับพวกคุณมากๆเลยเราอยากพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง
พวกเธอตั้งใจขายตั้งใจขายหน่อย
ช่วยหน่อย ใช่ครับดรจิวจะได้พาเราไปเที่ยวสักทีนึง
ตั้งใจขายหน่อย
แล้วพ่อจะเอาใครไปพ่อต้องบอกก่อนพ่อจะเอาคนไหนไป
เออเออเออ
ตอนนี้ก็คือเอาลูกชายไปก่อนเพราะว่าลูกสาวเนี่ยไม่งั้นจะกุ๊บกุ๊บมันจะใหญ่มากแต่ถ้าเผื่อคุณซื้อกันเยอะจริงๆเขาอาจจะพาเราไปทั้งครอบครัวก็ได้
ชอบหมอลำ
ดูคนนี้
มันอยู่เพื่อความสามารถของพวกหล่อน
ใช่
เออพวก
อ่ะไหนพูดเสือที่ลูกคนจะได้แบบว่ามาซื้อเราจะได้ไปเที่ยวกัน
ไหนอัญญาพูดเสือสิคะพูดได้ไหม
เสือ ไอ้ยาอัญญา
เสือ
เตือก็ได้ลูกเอาเตือก็ได้
นี่ นี่เขามีของล่ออัญญาเสือ
ไม่ต้องเสือเอาเตือ
เสือ
อัญญากินไหม
เสือไหม
อยากกินไหม
เสือ กินไหมลูก
พูดก่อนพูดเสือก่อน
เสือ
โอ้ยอยากจะพูดนะอยากจะพูดนะ
เสือ เสือเสือแล้วอ่ะว่าเอ็มไม่ให้แล้วนะให้เสือ
พูดเสือกันเสือให้ไปให้กินคำหนึ่ง
เสือ
ต้องให้นะ
อะไรนะอะไรนะพูดอะไรนะคะ
เสือ
เสือสิ
เฮ้ย
เออเสือ
เก่งมากโอเค
เสือ เอามากินมากินหนึ่งคำมากินหนึ่งคำ
โอเค อ่ะยังไงก็ฝากจิวิงด้วยนะครับ
ฝากเจอนะคะวิตามินที่ทานได้ยาวๆช่วยเรื่องผิวพรรณโดยตรงเลย
โอ้ อย่างที่บอก โปรพิเศษจริงๆครับผมวันนี้สิบกล่องรับไปเลยเพียงแค่สี่ใบเทาเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะตกกล่องละสี่ใบแดงได้เลยจ้ะ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
สั่งได้เลยนะคะกับตัวแทนของจีวิงทั่วประเทศเลยนะคะ
โอเค จ้า อ่ะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอไลฟ์กันใหม่เออแล้วอย่าลืมเข้าไปดูคลิปใน Beemkawee ด้วยนะครับเพจเรานะครับ
ไม่ใช่แอฟฟ้านะคะ
ไอแอฟฟ้านะครับ
จุดอ่อนทุกที
เอาตรงนะเหนื่อยชีพเป่งเลย
เออข้อกำหนดมันเยอะ
เขากำหนดมันเยอะชิบเป่งโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
จ้าแล้วขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้เราด้วยนะ
อย่าบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคร
บ๊ายบายตรงันี้ลูกบ๊ายบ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 ายจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย
บ บ๊ายบายจ้า
โอ้โห
โอ้โห
หวานมาก